มาเจอกันอีกแล้วนะครับ จี ดับเบิลยู เอ็ม Tank สามร้อย คันนี้ผมเปิดประตูเข้าไปผมจะตกใจทันที นี่ท่านเล่นพระประธานของรถเป็นพระปางปรินิพพานเลยเหรอนี่ โอ้โห ผมว่ากล้องใหญ่แล้ว พระประธานใหญ่กว่าอีก ทีนี้เรามาดูกันก่อน เจ้าแท้งสามร้อยดีเซลคันนี้เขาเลือกกล้อง DDPAI รุ่น Z หกสิบ Pro ที่มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ Sony ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง โดยที่กล้องหน้าจะให้ความละเอียดแบบ สี่ เค มาพร้อมหน้าจอขนาด สาม นิ้ว ปิดหน้าจอได้นะ ไม่ต้องมาดราม่ากันนะจ๊ะ ส่วนงานติดตั้งของร้าน patteerashop ติดตั้งโดยเจ้าของไม่ต้องกลัวว่างานไม่เรียบร้อย กล้องหลังของ Z หกสิบ Pro ตัวนี้ เซ็นเซอร์ก็เป็น Sony นะ แต่ความละเอียดจะอยู่ที่ระดับ Full เอช ดี ซึ่งคมชัดเหลือเฟือระดับตาแตกเลยตัวนี้สำหรับคนที่ใช้แท้งสามร้อยดีเซลนะครับ อย่าไปเชื่อใครนะว่าติดตั้งกล้องหลังไม่ได้ มาที่นี่เลยร้าน patteerashop ติดตั้งได้ ฝาหลังเปิดด้านข้างก็สามารถติดตั้งได้ ไม่มีสายเกะกะด้วยนะ bye bye คันนี้ก่อน โอ้ ลืมไปลืมไป คันนี้เป็นรถของพระ